สาลิกามาคุย Magpie Talk EP 35 กับผม OffChainon ครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับนิวคาสเซิลไปพร้อมกันนะครับ ข่าวใหญ่ยังอยู่ที่เรื่องของการซื้อขายตัวผู้เล่นนะครับที่เราเองก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเสริมใคร แต่ข่าวการย้ายออกก็มีมาเช่นกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยอแลงแซงแม็กซิแมงตกเป็นข่าวอีกแล้วกับสเปอร์และเชลซีเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันในสาลิกาทรานเฟอร์ครับ วันนี้เริ่มต้นกันที่ข่าวต่อสัญญาของผู้เล่นในทีมก่อนแล้วกันนะครับนิวคาสเซิลออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเอมิลคราฟครับแบ็คขวาชาวสวีเดนได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ ขยายระยะเวลาอยู่ต่อกับสโมสรออกไปอีก 1 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยฟูลแบ็กรายนี้ครับจะอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 ครับ สถิติการลงสนามของเอมิลคราฟตั้งแต่ปี 2019 ครับเขาลงเล่นไปแล้ว 62 นัดยิงเป็น 1 ประตูในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วครับหลังการเซ็นสัญญาครับคราฟได้บอกกับ NUFC TV นะครับบอกว่าผมมีความสุขมากที่ได้ต่อสัญญากับที่นี่ผมและครอบครัวชอบที่จะอยู่ที่นี่และเดินทางต่อไปร่วมกับสโมสรผมตั้งหน้าตั้งตารออนาคตที่สดใสของสโมสรแห่งนี้ครับ ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือใหญ่ของทีมก็บอกว่าผมดีใจมากครับที่เอมิลนั้นได้ขยายสัญญาอยู่ต่อกับเราเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเขายังคงเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเราต่อไปครับถ้าดูจากรูปการแล้วเนี่ยนะครับก็คาดการณ์กันว่าเอมิลคราฟจะเป็นตัว standby ในตำแหน่งแบ็คขวารองลงมาจากคีเรนทริปเปียร์ซึ่งการันตีการเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับข้อดีของเอมิลคราฟก็คือว่าเขาเป็นฟูลแบ็กที่เล่นได้ทั้งขวาและซ้ายครับเพราะฉะนั้นการที่มีเอมิลคราฟก็ทำให้เราอุ่นใจได้ไม่น้อยนะครับเมื่อเราต้องขาดแบ็กซ้ายหรือว่าแบ็กขวาตัวจริงนั่นเองครับแล้วผลงานในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วก็เห็นแล้วนะครับว่าในช่วงที่เราไม่มีคีแรนทริปเปียร์นั้นเอมิลคราฟก็ทำผลงานทดแทนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งคนครับนั่นก็คือชอนลองสตาฟครับมิดฟิลด์ลูกหม้อของทีมที่เพิ่งจะต่อสัญญากับสโมสรออกไปล่าสุดให้สัมภาษณ์กับ The Times ที่เกี่ยวกับเอ็ดดี้ฮาวครับรวมไปถึงการดิ้นรนต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาในทีมนะครับลองสตาฟบอกแบบนี้ครับผมเชื่อในทุกอย่างที่เอ็ดดี้ฮาวบอกทุกอย่างที่เขาบอกให้ผมทำผมจะทำผมเชื่อว่ามันจะทำให้ผมนั้นเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นที่เก่งขึ้นตอนที่เขาอยู่ที่สโมสรมาประมาณสัก1สัปดาห์ตอนที่เขาเพิ่งจะมาหาผมเขาไม่รู้ว่าผมเนี่ยหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์และเขาก็ช่วยผมตลอดในช่วงเวลานั้นซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยลองสตาฟก็ต่อสัญญากับนิวคาสเซิลออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตามกันดูนะครับว่าการที่เจ้าตัวตัดสินใจต่อสัญญากับทีมไปแล้วผ่านการพูดคุยกับเอ็ดดี้ฮาวมาแล้ว น่าจะมีอะไรที่ทำให้เจ้าตัวนั้นตัดสินใจยอมอยู่ต่อทั้งที่ก่อนหน้านี้ มีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องเดาใจเอ็ดดี้ฮาวกันเลยครับว่าในฤดูกาลใหม่นี้ชอนลองสตาฟจะเป็นตัวเลือกลำดับที่เท่าไหร่ในตำแหน่งมิดฟิลด์และจะใช้งานเขาอย่างไรด้วยนะครับ ส่วนลองสตาฟผู้น้องอย่างแมตตี้ลองสตาฟครับสถานการณ์ตรงกันข้ามครับล่าสุดมีรายงานว่าแมตตี้ลองสตาฟจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลครับ แมตตี้ลองสตาฟในวัย 22 ปีเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องเกมใหญ่ที่ออสเตรียนะครับกับ 1860 มิวนิกก็ไม่ได้ลงครับกับไมล์05 ก็ไม่ได้ลงครับแต่ว่าได้ลงเล่นในเกมที่พบกับเบอร์ลี่ในการลงสนามอุ่นเครื่องแบบปิดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเอ็ดดี้ฮาวนะครับได้พูดถึงอนาคตของแมตตี้ลองสตาฟเอาไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าเราอาจจะมองหาหนทางการยืมตัวเขาอีกครั้งครับลองสตาฟเหลือสัญญาอีก1ปีดังนั้นการย้ายแบบยืมตัวที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้เขาหมดสัญญาหลังจากนั้นเว้นแต่ว่าจะมีการตกลงขยายเวลาขยายสัญญากันออกไปนะครับเราจะมาดูว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับแมตตี้แต่สิ่งที่เขาแสดงให้เราเห็นในช่วง pre-season คือทัศนคติที่ยอดเยี่ยมครับแหมถ้าเดาใจจากบทสัมภาษณ์ประมาณนี้ผมมั่นใจครับ ไปแน่นอนฮะ ถ้าบทสัมภาษณ์ออกมาแบบนี้ไปแน่นอนครับอยู่ที่ว่าจะไปแบบไหนครับจะไปแบบยืมตัวจะไปแบบย้ายขาดแมตตี้ลองสตาฟกับนิโคลสันน่าจะจบแล้วล่ะครับส่วนการดึงตัวผู้เล่นในแนวรุกเข้ามาเสริมทัพของนิโคลสันในช่วงนี้ครับก็ยังมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับยังไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วจะเป็นใครอย่างไรและความคืบหน้านั้นขนาดไหนล่าสุดคุณผู้ชมครับมีบทความของดานิเอล เอเมรี่ครับหลังจากที่มาร์ค ดักลาสนักข่าวเคยรายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้กลับมาอยู่ในการแข่งขันอยากจะเซ็นสัญญาอาร์มันโด โบรยากองหน้าดาวรุ่งของเชลซีอีกครั้งเขาบอกว่าโบรยายังคงเป็นตัวเลือกสำหรับนิวคาสเซิลครับสโมสรทำงานอย่างหนักในตลาดรอบนี้และไม่ได้รู้สึกตื่นตระหนกแต่อย่างใดครับเพราะผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ามักจะได้ตัวมายากเสมอครับบทความนี้บอกไว้แบบนี้ครับว่านอกเหนือจากนิวคาสเซิลแล้วเนี่ยนะครับก็มีเอเวอร์ตันครับที่กำลังต้องการตัวโบรยาเช่นกันในราคา 30 ล้านปอนด์นะครับขณะที่เวสต์แฮมซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวโบรยาก็ไม่น่าจะเอาแล้วละครับเพราะว่าพวกเขาได้ตัวเจลูก้าสกามักกามาแล้วครับในบทความยังบอกด้วยนะครับว่าโบรยาจะมาแทนที่ดไวท์เกลได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะเขามีคุณสมบัติที่จะแข่งขันแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมได้อย่างแน่นอนและมีศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเมื่อเวลาผ่านไปครับตอนนี้เราตกเป็นข่าวกับอาร์มันโด โบรยาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็นานแล้วด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยได้มีการยื่นบิดยื่นข้อเสนอดีลนี้ไปแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับต้องตามกันต่อครับ นอกจากนี้ครับยังมีตัวละครใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับอย่างมีเดียฟุตรายงานว่านิวคาสเซิลสนใจที่จะคว้าตัวโซเฟเนดิออฟแนวรุกของโมนาโกทีมดังในลีกเอิงครับมีข่าวว่าทีมเนี่ยได้ติดต่อกับทางเอเย่นของดิออฟนะครับเพื่อสำรวจความเป็นไปได้ในการย้ายทีมดิออฟไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติครับแต่ว่าดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้จะสามารถช่วยเอ็ดดี้ฮาวเพิ่มความยืดหยุ่นในเกมรุกในแนวรุกได้อย่างแน่นอนครับโมนาโกเนี่ยก็อยู่ในสถานะที่อาจจะพร้อมขายดิออฟในซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนิวคาสเซิลแล้วก็มีโอลิมปิกมาร์เซย์ที่พร้อมที่จะแย่งตัวดิออฟไปด้วยเช่นกันนะครับนักเตะย้ายเข้ายังไม่แน่นอนว่าจะเป็นใครครับแต่ข่าวของนักเตะย้ายออกมาอีกหนึ่งคนครับและเป็นคนที่มีข่าวมาโดยตลอดครับนั่นก็คืออแลงแซงแม็กซิแมงครับดาวเตะตัวหลักเบอร์ 10 ของทีมครับรายงานในช่วงที่ผ่านมาล่าสุดจากเดอะซันนะครับบอกว่าท็อตแนมฮอสเปอร์และเชลซียังคงสนใจที่อยากจะยื่นข้อเสนอสำหรับแม็กซิแมงครับเจ้าตัวได้รับการยกย่องอย่างมากนะครับว่ามีฟอร์มที่น่าทึ่งในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาถึงแม้ว่านิวคาสเซิลจะผลงานไม่ค่อยดีแต่แม็กซิแมงก็โดดเด่นจริงๆนะครับทำให้สเปอร์และเชลซียังคงสนใจในตัวแม็กซิแมงนะครับและคาดว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ครับแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์แบบไวๆนะครับผมคิดว่าเชลซีเนี่ยถ้าจะเอาแม็กซิแมงคงต้องปล่อยติโมแวร์เนอร์ที่มีข่าวว่ามีโอกาสย้ายออกจากทีมไปก่อนครับถ้าจะเอาแม็กซิแมงนะครับแวร์เนอร์อาจจะต้องไปก่อนนะครับและเชลซีจะกลายเป็นทีมที่มีผู้เล่นตำแหน่งปีกเยอะมากๆนะครับแต่ก็แน่นอนแล้วครับว่าด้วยระบบของโทมัสทูเคิลเนี่ยกองหน้าเบอร์ 9 กองหน้าตัวใหญ่อย่างลูกากูก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะใช้กองหน้าในตำแหน่งแบบ false nine กองหน้าตัวเล็กอะไรแบบนี้นะครับแม็กซิแมงก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายได้เช่นกันนะครับแต่ผมคิดว่ายังไงเชลซีต้องปล่อยออกก่อนนะครับก่อนที่จะดึงแม็กซิแมงเข้าไปนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยหลังจากที่ได้ริชาร์ลิซอนเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับทำให้ข่าวกับแม็กซิแมงก็ซาซาลงไปล่าสุดกลับมามีอีกแล้วอันนี้ผมเดาใจเหมือนกันนะครับผมเดาใจว่าถ้าเกิดว่าคอนเต้อยากจะได้แม็กซิแมงเนี่ยอาจจะต้องปล่อยลูคัสมูราไปก่อนไหมหรือว่าอย่างไรหรือจะเอาแม็กซิแมงเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกไปเป็นตัวเลือกในแนวรุกอีกนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่อยากจะให้แม็กซิแมงเนี่ยคิดดูให้ดีนะครับคุณอยู่กับนิวคาสเซิลเนี่ยยังไงคุณได้ลงเป็นตัวจริงแน่นอนคุณเป็นเทพของนิวคาสเซิลคุณเป็นเบอร์ 10 ของนิวคาสเซิลนะครับแต่ถ้าคุณไปเชลซีคุณไปสเปอร์คุณต้องรับกับการ rotation ให้ได้คุณรับได้หรือเปล่าอันนี้ต้องไปถามเจ้าตัวแล้วครับใครสะดวกช่วยแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาปิดท้ายครับที่ข่าวของคาร์ลวิลสันครับแต่ว่าข่าวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการโยกย้ายคาร์ลวิลสันไม่ได้จะย้ายไปไหนนะครับแต่ล่าสุดวิลสันโดนปรับเงินครับโดนปรับเงินเพราะว่าขับรถเร็วในบริเวณนอร์ทไทไซด์ครับกองหน้าวัย 30 ปีรายนี้ยอมรับนะครับว่าขับ Lamborghini ด้วยความเร็ว 58 ไมล์ต่อชั่วโมง ในเขตที่เขากำหนดเอาไว้ว่าต้องขับไม่เกิน 30 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งถูกกล้องจับความเร็วเนี่ยจับเอาไว้ได้ตั้งแต่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานะครับทำให้เขาโดนปรับเงิน และถูกสั่งห้ามขับรถเป็นเวลา 28 วันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับสาลิกามาคุย Magpie Talk กันด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร หวังว่าเราจะได้ข่าวดีมีนักเตะใหม่มาเสริมทัพสักที สาธุ สวัสดีครับ